แล้วมึงจะถามเฮียหนาเนี่ยเป็นเฮียอะไร
อ้าวก็จะ
มึงก็ไปถามมันดิถามกูแล้วทำไมมันเฮียอะไร
ไม่ เอาสั้น
ตีมึนเฮียอะไร
สั้นๆง่ายๆสั้นๆง่ายๆว่าเอาไหมแค่นั้นพอเลย
ง่ายๆว่ารู้มือ
ตีมาพอพี่แค่ห้าสิบที
ตีมเลย ไม่ได้ใช้อ่ะ
ไม่เผื่อแบบตอนนี้นี่ไงตอนอาวุธใหม่เข้ามาแล้วมันใช้ได้อ่ะ
น้อยสัตว์ตอนทำเนี่ยรู้จังเลยเฮีย
กับคนที่สู้มึงไม่ได้มึงเก่งมากเลยนะ
มึงเก่งมากเลยเว้ยแบบพอพวกกูมามึงเงียบมึงเป็นอะไรอ่ะมึงแกล้งเอ๋อไม่รู้ความเฮียอะไรกันวะไอ้สัตว์ ฮะ ตอนแก๊งอยู่แต่แก๊งกูอยู่น้อยกล้าจังเลยไอ้เฮียเป็นเฮียอะไร
ใช่เป็นว่าผมไปฟาร์มดีกว่าเดี๋ยวกัน
โอ้มึงพูดเราที่สิบแล้วมึงยังไม่ไปเลยเนี่ย มึงรอเฮียอะไรวะมึงรอกูตบ
ชอบพี่ชายผมชอบอะดิ
โอ้ยเฮียสภาพหน้างี้กูไม่เอานะไอ้เฮียหน้าเฮียเกินอ่ะ มีใครมีใครดีกว่านี้ไหมในแก๊งมึงอ่ะ
พี่ชายหล่อมากเลยผมขอถ่ายรูปได้หน่อยได้ไหม
โอ้
พี่ว่าควรตีป่ะ
น้องยินข้างพี่เป็นธรรมดาแหละที่กูจะหล่อกว่ามึงอ่ะ กูหน้าตากูหน้าตากูไม่หล่อนะ
อะไรนะน้อง
ตีมาเช่ด้วยบัตร ticket ห้าสิบทีจะติดเปล่า
ติดน้องติด
พอถามเอาไหมก็ไม่กล้า
ก็จะมีอะ ticket อะดิ
ว่าไม่กล้าผมบอกว่าไม่รู้
เออแม่งไปไหนแล้ววะวิ่งไปวิ่งมานั่นเนี่ยเมื่อ
อันนี้แหละกำลังจะไปกำลังจะไป
เออมึงก็ไปดิเดี๋ยวเอา
ผมหาหารถไม่เจอพี่พี่หารถ
เจลมึงดูไอ้เมอร์ดิ
ไม่มึงมึง
นี่ก็จบแล้วไอ้เอ้ย
มึงดูไอ้เมอร์ดิกลางวงเลยเยี่ยมดูไอ้เมอร์ กูไม่ได้ยินไหนไอ้เหี้ย
มึงกูไม่ได้ยินเหรอกูเดินออกมาไกลขนาดนี้กูยังได้ยินเลยเสียงอย่างดัง
ปล่อยแม่งบ้าไปคนเดียวเลย
เออมึงดูดูมันเดินไปหารถมันโง่รถรถบ้านมันอยู่ตรงนั้นเหรอวะไอ้เหี้ยมันเอ๋อเปล่าวะ เออตอนแรกแม่งก็เลื้อนนะพอกูมาแม่งเหลือตัวเดียวไอ้เหี้ยรั่วเลย ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นั่นแหละไอ้เหี้ยไม่รู้เหี้ยสักอย่างชีวิตมัน
เอามาใช้แรงงาน
ไปไปโพขายดีกว่า
หารถไม่เจอพี่ชาย
แต่มึงดูทวิกว่าไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้
ก็ผมไม่รู้จริงๆผมหารถไม่เจอพี่ชาย
กูก็ไม่รู้อ่ะรถมึงคันไหนมึงก็มาหาเองสิเหี้ย
คันไหนวะ
มึงรีบเอารถแล้วก็ออกไปเถอะไปเหี้ย
พี่ชายผมขอรถพี่ชายได้ไหมพี่ชายขับรถคันไหนมา
เออไปเถอะไม่ต้องไม่ต้อง
ผมขอรถพี่ชายได้ไหม
มึงไปดีๆเถอะไป
ผมขอรถพี่ชายได้ไหม
ไปเถอะไปเถอะ
ขอโทษผมขอโทษจริงๆครับพี่ชาย
ไม่รับหรอกไปไกลตีน
ที่ขึ้นรถเมื่อกี้
ครับครับขอโทษจริงๆครับผมขอโทษที่ทำตัวน่ารำคาญ
ไปไปไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ไม่ได้ตั้งใจ
รถผมผมหารถไม่เจอผมขอยืมนี่แล้วกัน
มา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 กูตรงนี้มากูเจอรถมึงละมาตรงนี้แล้วมามามา มาดิเฮียนี่มา มาดิกูเจอรถมึงแล้วเนี่ยมาตรงนี้แล้ว
ผมหาอยู่พี่ชายหาอยู่
มาเนี่ยเอออยู่ในมือกูนี่แหละมามาอยู่ในมือกูเนี่ยมา
ไหนพี่ชายพี่ชายไหนคันไหน
จู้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 มาเร็วสัตว์เลี้ยงของพี่มาจู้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 
ไปตรงไหนอะไปตรงไหน
อืมไม่ยอมมาสักทีมาเนี่ยโอ้มัน
ไป
ตัวนี้มันเลี้ยงยากจริงๆเลยเว้ยจะรับเลี้ยงทำบุญซะหน่อยไอ้เหี้ยแต่
ไปไปตรงไหนไปตรงไหนไปตรงไหน
มันไม่เชื่องเว้ยไอ้เหี้ย
พี่ชายพี่ชายพาผมไปไหนพาผมไปไหนไปตรงไหน
เอางี้แค่ตอบมาว่าอ่าห้าสิบใบเดี๋ยวกูพาไปเลยห้าสิบใบอ่ะ
ไปตรงไหนพี่ชาย
กูพาไปเลยไปไหม
ไปตรงไหนผมหมายถึงรถผมมาไปตรงไหน
ห้าสิบล้านไหม
ห้าสิบล้านเอาไหม
ห้าสิบ เอ็ม ไปแต่
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ครับผม
มีจุดพาไปเลยห้าสิบ เอ็ม
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
เนี่ย ออกฝั่งละห้าสิบเอาเปล่า
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
ร้อย เอ็ม เลขกลมๆอ่ะโคตรสวย
คืออะไรมันคืออะไรอ่ะผมยังไม่เคยอะไรพวกนี้เลยเรื่องพวกนี้คืออะไร
เออไม่เคยอะไรเลยมึงแล้วมึงส่งตังแก๊งตัวนี้คือเหี้ยอะไรครับไม่ใช่เงินหน่อย
รู้จักแต่ส่งตังแก๊งผมฟาร์มเป็นอย่างเดียว
เอาแล้วส่งเราเรียกเป็นเงินไหมครับมันก็เงินเหมือนกันครับที่โง่
ใช่ไงแต่ไอ้ที่จะมาอะไรห้าสิบห้าสิบ
ไอ้ตัวไอ้มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ใจเย็นพี่ชายใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงลนอะไรวะ
ไม่พี่โนมพี่ไปคุยกับพวกชั้นล่างๆปลายแถวของแก๊ง
กูเรียกตัวพี่จะแม่งกูกูเห็นตรงผมมึงแบบมีนก
ตัวหัวหัวแม่งมุด
นกจุกอยู่บนหัวมันนึกว่าแบบมึงเป็นหัวแก๊งไงแต่ที่จริงไม่ใช่ว่ะไอ้เหี้ยเอากูถามตรงๆนะมีคนที่แบบคุยรู้เรื่องกับมึงไหมที่แบบมันคุยได้ไปเอามาไปไอ้เหี้ยมึงเรียกมาไหนปะแก๊งมึงไม่ได้อยู่คนเดียวหรอก
ผมไม่รู้ผมไม่รู้หาเอาเลย
ไอ้เหี้ยสภาพตอนนี้กูว่าน่าจะถอดเกาะอยู่มั้งตอนนั้น
น่าจะใช่นะ
โอ้น่าเบื่อไปไอ้เหี้ย
ก็ว่างั้น
ถามมาหลายแก๊งกันหน่อยมามาเหลือแก๊งมึงละมาไอ้เหี้ย
ว่า
เรียกกูหน่อยเหอะไอ้สัตว์
ผมไม่รู้
โอ้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหี้ยอะไรนักหนาวะเนี่ยไอ้สัตว์
ขอโทษพี่ชายผมไม่รู้จริงๆผมไม่รู้จริงๆขอโทษ
ชีวิตมึงนี่จะเป็นยังไงวะไอ้เหี้ยใครเขารับมึงเข้ามาวะเนี่ยกูถามจริงเหอะ
ไม่รู้เหมือนกันมันรับผมเข้าแก๊งเฉยเลยผมก็ตอบไม่รู้ไม่รู้เนี่ยตอนมันถามผมมันก็เอาผมเข้าแก๊งเลย
ไปไปหาตัวอื่นไปหาตัวอื่นเถอะพี่แบบ
ไปมึงรีบไปเถอะไปกูเบื่อมึงว่ะ
ผมหาไม่เจอผมขออยู่ตรงนี้แหละ
มึงไม่ต้องเปลี่ยนผมนะกูเจอมึงกูรู้เป็นมึง
ผมไม่เคยเปลี่ยนผมไม่เคยเปลี่ยนพี่ชาย
เออกูเลยไม่ต้องเสียเวลาเฮ้ยมันเสียเวลาจริงแล้วเนี่ย
ครับขอโทษครับพี่ชาย
แต่กูไม่เนี่ยกูพานั่งรถไปไปกูพานั่งรถไปกูไหม
ตรงไหน
กูพาไปเออไม่มีใครรู้หรอกกูพา
รถพี่ชายคันไหน
ไม่ต้องมาคงมาครับหรอกไม่ต้องมาญาติ
ไม่ต้องมา
ไม่ต้องกูไม่ต้องการหรอ
ได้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 
แต่มึงลองพูดจาหยาบๆให้กูฟังดิแบบไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่เอานะ
พูดจาหยาบๆ
เออเออโอเคบอกง่ายดีอย่าควายเชื่องดีว่ะไอ้เหี้ยมึงนี่มันเชื่องจริงเริ่มเชื่องนี่หว่าเหี้ยเริ่มพูดตามเริ่มทำตามได้นี่หว่าเหลือจุงจมูกไปอย่างเดียวไอ้เหี้ย
ไอ้ที่แต่ที่ไอ้ไม่
แล้วพูดจาไม่หยาบให้พี่ฟังอีกรอบพี่น้อง
แต่มันแค่รอ
หยาบๆก็ได้อ่านหยาบๆพูดจา
หยาบเหรอ
ใช่ครับพูดให้พี่ฟังหน่อยหยาบๆ
หยาบเหรอ
ไม่สู้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
โคตรเก่าเลยเล่นจบก็ไม่ได้อะไร
แต่คนเนี่ยมันฟาร์มแต่คัสตอมนะเว้ยที่กู
ไอ้เหี้ยโคตรเก่าเลย
ใช่ป่ะมือที่เราเจอ
ทำตัวเก่าแล้วพอเขามาคุยแม่งก็แม่งก็ทำตัวเอ๋อแดก
ใช่เหรอเรื่องเรื่องมันเป็นยังไงพี่ชาย
แต่นี่มันมันกวนตีนชิบ
ไอ้ไอ้ตัวโพส
ไอ
หายเลยด้วย
มันอยู่ไหนไว้ตัวโพสเนี่ย
พี่ไอตัวเนี้ยตัวที่คุยกับผมเนี่ยใช่
มึงเอาตัวโพสต์มาเถอะไปมึงเสียเวลามึง
เหรอ
เลย
ไปไป
ใช่เหรอ
เหรอ
ขอโทษพี่ชายผมที่ขอโทษที่ทำให้เสียเวลา
แต่มันกวนตีนจริงด้วยไอ้เหี้ยเนี่ยมันกวนตีนชิบหายเลยด้วย
กูไม่ไม่ต้องมาขอโทษไม่ต้องมาพูดหรอกกูไม่ต้องมาญาติดีกูบอกแล้ว
น่าจะใช่ตัวที่มันทำเสียงลอกใส่ผมเนี่ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยกวนตีนจัดเลยไอ้เหี้ยเนี่ยกวนตีนจัดผมไม่รู้ไม่รู้พี่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้รถอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันไม่รู้อย่างเดียวเลย <laughs> ชอบว่ะ
เก็บไว้เถอะ ยืนรอแม่งอยู่เงี้ยแหละ
รอใครอะพี่ชาย
ไม่ต้องรู้หรอก
ครับครับผม
เขาแต่เขาแบบเขาท้ากันโคตรเยอะห้าสิบใบห้าสิบเอ็มมึงเอาป่ะแม่ง
ครับผม หาไม่เจอพี่ชายช่วยหาหน่อยอะผมก็บอกอยู่
เหี้ยอย่างเยอะตัด
อืมใช่เหรอ พี่ชายอย่าเสียงดังดิคนอยู่เยอะ
หน้าแม่งโคตรแปะไอ้เหี้ยใครจะเอาวะ
ผมไม่รู้
เชี่ยใครมีทรูวอลเล็ตสองบาทมีไหม
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
เออ
ผมฟาร์มอย่างเดียว
คนอื่นเขาอยากเห็นน่ะเป็นชาวบ้านก็บอกว่าเอาเลยตีเลยตีเลยมึงไม่กล้าวะมึงกลัวอะไรเนี่ย เออ
ไม่รู้พี่ชายผมไม่รู้เรื่องนี้เลยผมฟาร์มเป็นอย่างเดียว ไม่เห็นผมปิดทวิต ไม่รู้ ไม่รู้ หาแล้วไม่เจอ
ไม่ไม่ เพื่อนเพื่อนมึงอยู่ไหนหมดวะ เออมามามา
<laughs>
น่าจะคุยรู้เรื่องกับมึงนะไอ้เหี้ย ไอ้โลโลโลมึงมานี่หน่อยเดี๋ยว
ฮัลโหลมึงเอาไหนบ้า ZONEKING มึงเอาไหนบ้า
เอาไหม โซนโซนโซนอะไรเนี่ยกูขอคุยด้วยหน่อยดิ
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้กากเอาเปล่า มึงเอาไหมเนี่ยไอ้หัวต้นไม้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมมือน้อง
มึงมึงจะเอาไหมเนี่ยมึงจะเอาไหมเนี่ยมึงจะใบ้ใส่กูทำไมวะ ฮัลโหลมึงเอาไหมเนี่ย กูเห็นเก่งมากเลยในทวิตอ่ะ
เอาเอาเฮ้ยดูมันดิเอาดูมันเป็นเอามันเออโอ้โหตีมือเฉยเอาดูดิเอาเอา
เอ้ยโอ้โหมึงเบาจังวะมึงเบาจังวะไอ้เหี้ยมึงกลัวอะไรขนาดนั้นวะ
พี่ชายถ้าถ้าเขาไม่คุยด้วยมาคุยกับผมก็ได้นะ
ไอ้ไอ้แก๊งนี้เขาไม่มีอะไรจะพูดเหรอวะเขาหรือว่าเขาพูดได้เป็นวะไอ้แก๊งเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงไหวปะเนี่ย โอ้ ฮัลโหลมึงเอาไหมเนี่ยไอ้เหี้ยสักห้าสิบเอ็มเอาไหมเนี่ยเอาเปล่า
ผมพูดอยู่นะพี่ผมผมพูดอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยใส่สูตรเหมือนกันเลยไหวไหวใส่สูตรแล้วใส่สูตรแล้วใส่สูตรเลยไปไปไปสภาเลย
ไอ้หัวต้นไม้มึงเอาไหมเนี่ยเออ ใส่สุดแล้วพร้อมแล้วปะล่ะพร้อมแล้วเอาเลยไหมพร้อมแล้วเอาเลยไหมพร้อมแล้วมึงเอาเลยเปล่า ไอ้เหี้ย
ทรงแบบไม่มีอะไรจะพูดอะไอ้เหี้ยทรงเนี้ยแบบ มีปัญญาทำไม่มีปัญญารับไอ้เหี้ยทรงเนี้ยดูละ
คนคนเดินตามหนีคือยังไงวะแบบเหมือนใส่ชุดสีดำด้วย เปล่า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  เปล่าพี่ชายเปิดเปล่าเปล่า
เออ
เปล่าเปล่า
ไปส่งจีมาหาตำรวจเอ่ย
เออ ไม่ไม่แล้วเอาไหมเนี่ย
เดินได้อ่ะอ่ะอ่ะเดินได้ครับพี่
ไอ้หัวต้นไม้มึงเอาไหมเนี่ยมึงเอาไหมเนี่ย ฮัลโหลมึงจะเงียบทำไมวะ
ใครส่งจี้หาตำรวจหรือตำรวจถามอะ
กลัวก็บอกว่ากลัวไม่ไม่อยากเล่นก็บอกว่าไม่อยากเล่น
แก๊งไหนแก๊งไหนจะตีแก๊งนี้ก็ดูเด้อมันพูดไม่เป็นเด้อเนี่ยแก๊งเนี่ย
ผมพูดอยู่นะพี่ชาย
มันพูดแต่มึงพูดไม่รู้เรื่องไงเดี๋ยวมึงก็ลิ้นลวกอีกอ่ะ
ใช่เหรอพี่ชายฟังผมไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่ไม่ กูไม่ได้คุยกับมึงไปไหนก็ไปไปมึงอะ
ไม่ผมถามคนนี้ไง
สรุปมึงอะไรของมึงเนี่ยตอนกูคุยกับมึงมึงก็มึงก็ไม่รู้เรื่องมึงไม่รู้เรื่องกูคุยนี่มึงก็อยากคุยสรุปมึง
ไม่ ไม่พี่อาร์แล้วพี่
ไม่ไม่เอาไหมเนี่ยเอาไหม
เป็นอะไรปะเนี่ย
พี่พูดกับผมรู้เรื่องหรือเปล่านะ
เนี่ย เอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ย
เอาไหมเนี่ย
เออเอาไปเนี่ย กลัวหรือเปล่าเนี่ย เห็นเก่งจังเลยในทวิต
อืม พี่ชายอยากเล่นน้ำนี่หว่า
เอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย
<laughs> อยากเล่นน้ำนี่หว่า
เอาไม่เอาเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าเนี่ย
พี่ชายช่วยเพื่อนขึ้นน้ำก่อนไหมพี่ชาย ฮัลโหลครับพี่
เพื่อนกูก็ไม่ต้องรอจุงจมูกแบบมึงครับเขาขึ้นเองได้ครับ
พี่ชายพี่ชายตกน้ำอ๋อขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเขาขึ้นได้
ไม่สักห้าสิบล้านไหมสักห้าสิบล้านไหมหัวต้นไม้เอามึงเอาไหมเนี่ย เอาเปล่า
พี่ชายอยากเล่นน้ำเหรอครับ
ไม่มึงเอาไหมเนี่ย
พี่ชาย
มึงกลัวอะไรวะมึงเงียบใส่ทำไมวะ
พี่ชายหัวเขียว พี่ชายหัวเขียวครับ
เนี่ยทวิตมึงโคตรเก่งเลยมึงรู้ตัวปะ
พี่ชายหัวเขียว พี่ชายหัวเขียวครับ เอา เขาพูดไม่ได้เหรอพี่ชาย เอาพี่ชายหัวเขียว
ไม่เจ้าหรือเปล่าเนี่ยอยากอยากรู้ว่าแค่อยากเล่นหรือเปล่าอยากเอาหรือเปล่า
เอาพี่ชายหัวเขียวก็อยากเล่นน้ำทำไมอ่ะเมื่อกี้นี้
เห็นโคตรพร้อมเลยในทวิตอะ
พี่ชายพี่ชายพี่ชายใส่หมวก ได้ใส่หมวก
เห็นโคตรพร้อมเลยมึงเอาไหม
พี่ชายใส่หมวกครับเขาพูดไม่ได้เหรอครับพี่หัวเขียวอ่ะ
ไอหัวต้นไม้มึงเอาไหมเนี่ยมึงเงียบทำไมวะ
พี่หัวเขียวพูดไม่ได้เหรอครับพี่ชายอยากเล่นน้ำเหรอ
โอ้หนีวิ่งหนีเหี้ยโคตรติ่มอะ
พี่ชายผมอยากรู้เขาเขาเมื่อกี้เขาอยากเล่นน้ำเหรอพี่
ไอ้เหี้ยโซนคิงมึงมึงโคตรติ่มอะมึงรู้ตัวปะ
มีแต่เด็ก
พี่เขาอยากเล่นน้ำเหรอพี่
มึงโคตรติ่มอะไอ้ไอ้ ZONEKING มึงรู้ตัวปะเนี่ย ไม่ไหวเลยว่ะไอ้เหี้ย
ตายอยู่ดีมาเรียกหมูอ้วนนิสัยไม่ดี
มึงโคตรติ่มอะไอ้เหี้ย ZONEKING มึงรู้ตัวปะ
พี่หัวเขียวครับไปเล่นน้ำอีกไหมครับพี่ชาย
มึงมึงไหวไหมเนี่ย ไม่มึงมึงติ่มมากเลยนะเว้ย
อันนี้มึงสื่อเฮียอะไรเนี่ย
เปล่าเปล่าครับ
มึงมึงติ่มมากเลยนะเว้ย
ผมเขาลงน้ำผมเห็นเขาลงน้ำโอเคครับโอเคผมอยากคุยกับพี่หัวเขียว
ดูมันหน่อยดิแม่งแกล้งเอ๋อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะเว้ยเหี้ย
ผมอยากคุยกับพี่หัวเขียวไงเห็นพี่หัวเขียวมาไม่พูด
ไอ้เหี้ยเดินหนี
เขาไม่อยากคุยกับมึงไง
กูงงมากเลยเว้ยไอ้เหี้ย ไม่กล้าก็บอกว่าไม่กล้าก็แค่นั้นเอง
ก็พูดมาคำเดียวกูจะได้ไปครับไม่เล่นครับพี่ผมไม่เล่นกับพี่ครับแค่นั้น
เออ
รู้มือรู้
แหละเอาพูดออกมา
รู้มือ
ผมไม่เล่นครับพี่พูดออกมาสิ
รู้มือรู้มือ
ไม่เอาไหมเอาไหมเอาไหมถามแค่นั้นเอาไหม
รู้มือรู้มือรู้มือ
รู้มืออะไรรู้มืออะไรรู้มือไงอันนี้มึงคือรู้มืออะไรเนี่ยมึงรู้มืออะไร
รู้มืออะไรรู้มืออะไร
รู้มือรู้มือ
มึงรู้อะไรเนี่ยเอา
รู้
ชิวๆนะพี่
มึงรู้อะไร
มืออะไร
ชิวๆนะชิ
มึงรู้อะไรเนี่ย
รู้มือรู้มือ
วๆนะพี่นะ
รู้มืออะไรวะ
เอาทุกกูถามตรงนี้นะรู้มืออะไรวะไอ้ยังกูยืนเราอยู่เนี่ยรู้มือแต่ไม่กล้าไปกล้าคุยกับกูพูดอยู่คำเดียวรู้มืออะไร
พี่แต่ว่าผมขอถามอย่างหนึ่งเมื่อกี้พี่ชายพี่ชายหัวเขียวเขาเล่นน้ำทำไมวะพี่
อะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยอยากรู้เหี้ยอะไรที่มันไม่อยากรู้ด้วยมึงเป็นเหี้ยอะไรวะมึงปัสมาธิสั้นหน่อยสัตว์ฮะ
ผมผมงงว่าเขาพูดเมื่อกี้ อยู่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 ไม่ผมงงว่าอยู่ๆทำไมเขาอยู่ๆเขาลงน้ำอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเอ๋อแดกอะไรไว้ไอ้สัตว์มึงเอ๋อแดกเหี้ยแดกหนาวะฮะ
ผมผมงงแค่ตรงนี้ผมขอถามตรงนี้ก่อนพี่ว่าเขาลงน้ำไปทำไม
ไอ้สัตว์
ผมงงเลย
จริงนะจริง
คุยคุยอยู่ๆลงน้ำไปเฉยเลยน่าจะร้อน
จริง อากาศน่าจะร้อน
<laughs> ผมขอถามประโยคนี้เลยว่าเขาลงน้ำไปทำไม
ไม่แต่ก็งงนะทำไมไม่กล้าก็สงสัยอ่ะ
ผมไม่เคยพูดเลยนะผมไม่เคยพูดเลยนะผมไม่เคยพูดคำ
แต่ก็งงนะรู้มือ
ก็งงอ่ะทำไมถึงไม่กล้างงมากเลย
นั้นเลยนะ ผมไม่เคยพูดคำนั้นเลย
ก็รู้มือนะ
ไม่ก็เอาไหมล่ะก็เอาไหมล่ะแค่นั้นนะ
ผมไม่เคยพูดคำนั้นเลยผมไม่รู้ก็ผมบอกผมไม่รู้ก็ผมบอกผมไม่รู้
ก็ก็จะตีปะล่ะ ก็จะตีไหมก็เอา
ก็รู้
ผมบอกผมไม่รู้
แค่นั้น
มือนะ
รู้มือก็คือเอาใช่ไหมอะก็คือเอาใช่ไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ไม่รู้อีกแล้วกลัวอะไรขนาดนั้นวะ
รู้มือนะ
เออก็รู้มือก็เอาไหมล่ะก็รู้มือก็เอาไหมล่ะก็ถ้ารู้มือก็เอาดิ
เดิน
เปิดเลยคอเปิดเลย
โอ้ย หมดคำจะพูดกับพวกมึงว่ะ
พี่ว่าเขียวลงไปเล่นน้ำทำไมวะพี่ งง
มึงนี่เสือกทุกเรื่องเลยนะ
ผมแค่อยากรู้ผมไม่ได้ซื้อครับ
อากาศร้อนอากาศร้อน
อ๋อโอเคร้อน
ไม่เป็นไรน้องไอ้เหี้ยเอาเรื่องที่เราอยากจะคุยมันมันยังไม่กล้าคุยเลยมันเออ
เออ
ผมอ่ะผมอยากคุยเรื่องนี้กับพี่
มันเออเบียวไปเรื่องอื่นไปเรื่อยไอ้เหี้ยเรื่องที่ถามไม่ไม่ตอบไอ้สัตว์
อ่ะผมขอผมขอคุยเรื่องนี้กับพี่ก่อนพี่ลง
เออ
กูจะอยากรู้เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ฮะ
น้ำไปทำไมพี่ยังไม่ตอบผมเลยพี่ตอบผมไม่ได้เหมือนกัน
เออ
มึงไม่กล้ามึงก็ไปไกลส้นตีนแค่นั้นแหละมึงจะยืนทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ
พี่ตอบผมไม่ได้เหมือนกันนะ
เออ
ไม่พี่ตอบผมไม่ได้เหมือนกันนะว่าลงน้ำไปทำไมผม
ไอ้สัตว์มึงมึนเหี้ยอะไรวะ
เลเวลที่สาธารณะเว้ย
งงอยู่เนี่ย
แล้วยังไง
แล้วยังไง
แล้วมึงจะถามเหี้ยนักหนาเนี่ยเป็นเหี้ยอะไร
อ้าวก็จะยิน
มึงก็ไปถามมันดิเออถามกูแล้วทำไมเ
ไม่ ไม่เอา
มันไม่ตอบ
ป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เอา
มีใครเถียง
พี่เขาไม่
สั้นๆง่าย
ตี
ตอบ
ได้ไหม
มึนเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
สั้นๆง่ายๆสั้นๆง่ายๆว่าเอาไหมแค่นั้นพอเลย
เอาเอาสั้นๆง่ายๆว่ารู้มือ
เอาก็ก็รู้มือแล้วก็ตีปะล่ะ
รู้มือเรื่องอะไรรู้มือเรื่องอะไรมึงรู้มือเรื่องอะไรเนี่ยเอา
ก็รู้มือ
รู้มือเรื่องอะไรรู้มือเรื่องอะไร
มึงรู้มือเรื่องอะไร
รู้มือ
รู้อยู่ในใจว่ารู้มือ
เออ
แพ้กูแพ้รอบเดียวบอกรู้มือเลยเหรอวะ
อะไรอ้าวพูดทำไมล่ะเออผมไม่
ไม่ได้หมายถึงอย่างนี้นะพี่ผมไม่ได้หมายถึงอย่างนี้นะ
ทำไมวะ
ได้หมายถึงอย่างนี้นะ
ผมไม่ได้หมายถึงอย่างนี้นะ
ผมไม่ได้หมายถึงอย่างนี้นะ
เออ
เออ
แล้วเราเอาไหมแล้วตีไหมล่ะ
ไม่รู้ครับ
ไอ้ไอ้เหี้ยตัวที่โพสต์อะหัวอุ่นกูรู้มึงได้ยินอยู่ไอ้สัตว์มึงรีบโผล่หัวมาใต้ไอ้สัตว์ทำเนียนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตบ
ไม่รู้ครับ โอ้โห
ไอ้สัตว์
อุ้ยโหดซะด้วยพี่ชาย
มึงมาได้ไงไอ้เหี้ยเนี่ยมึงรู้ได้ไงไหนมึงบอกไหนไหนมึงไม่มีบอคุยกันไงไอ้สัตว์มึงมาได้ไงแล้วมึงรู้เรื่องได้ไงเนี่ยฮะไอ้เหี้ยฮะ
ใจเย็นพี่ชายใจใจเย็นค่อยๆพูดพี่ชายค่อยๆค่อยๆพูดพี่ชายค่อยๆพูดพี่ชาย ค่อยๆพูดพี่ชาย
มึงรู้เรื่องได้ไงไหนมึงบอกไม่รู้เอ้า
ค่อยๆพูดพี่ชาย
สรุปมึงรู้หรือไม่รู้เนี่ยมึงคุยกันผ่านทางไหนวะ
อ้าวอ้าวไม่อ่ะอ่ะอัน
ก็ผม
ไอ้สัตว์
อันนี้อันนี้กล่าวหาอันนี้กล่าวหาปะเนี่ย
ไม่รู้
เหี้ย
เหรออันนี้กล่าวหาปะเนี่ย
กล่าวหาอะไรครับกูถามกล่าวหาตรงไหนกูกล่า
ก็ผมไม่รู้
อ่าอันนี้กล่าวหาปะเนี่ย
วหายังไง กูถามว่ามึงคุยกันทางไหนไอ้เหี้ยนี่บอกไม่มีบอไม่มีวอคุยสรุปมึงรู้เรื่องได้ไงอ่ะ
อันนี้กล่าวหาปะเนี่ยอันนี้กล่าวหาเปล่า
โอ้
กูผิดอะไรกูกล่าวหายังไงมึงเออปะเนี่ยกล่าวหาอะไรอ่อนแออีกแล้วมึงอ่อนแออีกแล้วไงไอ้
พี่พี่พี่พูดอะไรพี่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 เชื่อผมหมดเลยเหรอ
กล่าวหาคนอื่นอย่าง
เหี้ยทำทรงเป็นควาย
พี่เชื่อผมหมดทุกอย่างเลย
นี้แล้วกล่าวหาอย่าง
อีกแล้ว
เหรอพี่ชายพี่เชื่อผมหมดเลยเหรอ
นี้แล้ว
ผมพูดอะไรพี่เชื่อผมหมดเลยเหรอ
มึงมึงมึงอะไปไหนมึงเลิกพูดเถอะมึงอะไม่มีสาระ
ไม่
ก็ก็
เหี้ยอะไรเลย
ผมไม่มีวอลพี่เชื่อผมเหรอว่า
จะได้กล่าวหาคนอื่นอย่างนี้แหละ
ไอ้เหี้ยมึงเลิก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 พูดเถอะมึงเลิกพูดเถอะมึงอะ
ผมไม่มีวอลพี่ชาย
ก็ก็ได้
ผมไม่มี
ไม่มีสาระ
กล่าวหาคน
วอลพี่
เหี้ยเลย
อื่นอย่างนี้แหละ
เชื่อผมเหรอโอ้ขอโทษ
ไอ้สัตว์ เออทำทรงจกโอ้โหปืนสวยมากครับกลัวมากเลยกลัวโดนมากเลยอยากโดนยิงอ่ะ
ผมผมไม่มีแต่ผมไม่มีวอลนะแต่แต่แต่ผมไม่มีวอลนะแต่ผมแต่ผมไม่มีวอลนะ
ไม่อยากโดนยิง
กล่าวหาคนอื่นไปเรื่อย
ไม่ก็ถามว่าจะเอาไหมก็ไม่ก็ไม่ตอบ
ไม่รู้ไม่รู้แต่ผมอยากถาม
ก็ตอบว่าไม่รู้
ไม่รู้
เรื่องพี่หัวเขียวว่าเขาลงน้ำทำไม
ไม่แล้วอยากถามว่าเอาไหมเนี่ย
ตอบผมก่อนว่าเขาลงน้ำทำไม
อ้าวแล้วตอบตอบผมก่อนเด
ตอบผมก่อน
ตอบผมก่อนเด
ตอบผมก่อน
โอ้
ZONEKING โซนกากโซนกากคล้ายๆกัน
แก๊งโซนกากครับไม่ใช่ ZONEKING ครับ
แน่นอนครับรู้อยู่แล้วไม่ต้องบอกครับ
ใช่ครับใช่ครับแต่รู้มือครับ
รู้รู้ตั้งแต่ตั้งแล้วครับรู้ตั้งแต่ตั้งละ
ใช่ครับแต่ผมผมก็เคยรู้มืออยู่นะจำได้เลย
อ๋อแล้วเหรอครับเหรอครับเหรอครับ
อืม
แต่ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น
ไอ้รถปิดแกงแกงรถปิดต่อชูไปเขียนแกงรถปิดต่อชูปะแกงทรานฟอร์เมอร์อ่ะใช่ป่ะแกงทรานฟอร์เม
ไม่ค่อย <laughs>
อันนี้พูดอะไรครับเนี่ยอันนี้พูดอะไรครับ
อร์ป่ะที่ขับรถชนอ่ะ
เออพูดเลยเหรอครับ
เนี่ย
เอาคุย
อันนี้พูด
รอ
กับน้องครับ
ได้เหรอครับ
อะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้เสือกนะอันนี้คืออยากคุยด้วยอะไรอยากคุยได้หรออยากคุยได้หรออยาก
อันนี้พูดได้เหรอครับ อันนี้พูดได้เหรอครับ อันนี้พูด
ผมคุย
คุยได้หรออัน
ได้เหรอ
กับพี่ผมผมคุยกับพี่ผมทำไมอ่ะ
นี้คืออยากคุยได้หรอเลยไง แล้วไงแล้วไงกูคุยกับน้องกูทำไมครับ
ได้เหรอ
ก็ไปคุยสิครับ
อะไรยังไงแล้วเสือกทำไมอ่ะกูคุยกับน้องกู
ก็ไปคุยสิ อ่าใครมันใครเสือกก็พี่ต้น
เอามึงไงเสือกไอ้เหี้ยมึงถามอยู่เมื่อกี้เนี่ยเอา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 
อย่างอย่างน้อยก็ไม่เหมือนแฟนหัวแก๊งใครบางคนเว้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเราเคยเล่นกับทรานฟอร์เมอร์อยู่นะที่เอารถปิดตะชุบเยอะๆอ่ะแก๊ง
รออะไรอ่ะรออะไร
ไม่ก็อ้างไปเรื่อยก็อย่างนี้แหละ
อืม
เฮ้ยวูอ้างอ้างอ้างแต่พอมาถึงตรงนี้ไม่กล้าเอ้ามันเก่งจริงมันไม่กล้าวะ
ผมเคยเจออยู่นะพวกแพ้ไม่เป็น
ก็แค่เคยเจอเปล่าวะก็แค่เคยเจอเปล่า
จริงจริงจริง ยอมรับความจริงไม่ได้
ก็แค่เคยเจอเปล่าแล้วเนี่ยเจอตัวเป็นไม่เห็นกล้า
ใช่
ก็ไม่ก็เห็นเก่งจังเลยกับแก๊งที่เขาไม่ค่อยพร้อมอ่ะ
เลยเนี่ย เออก็เห็นเก่งเลยเนี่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 ยไม่กล้าละเอามึงเก่งไม่ใช่ก็กล้าหน่อยดิ
เออ
ไม่เอาครับไม่เอาครับ
จะพูดทำไมว่าจะพูดว่าเคยเก่งไอ้เหี้ยกูเคยพูดได้ว่ากูเคยเก่งไอ้เหี้ยปัจจุบันดิยังจะอดีตเหรอไอ้เหี้ย
ไม่ก็เอาไหมก็เอาไหม
ปัจจุบันไม่กล้าไงปัจจุบันไม่กล้ามึง
น้องแม็กน้อง
ครับ
ก็ต้องยอมแล้วไงมึงกากไอ้เหี้ย
อย่าอย่าไปเลียช่วย
ว่าไงพี่
อยู่กับอดีตก็อยู่ไปดิทำไมทำไมมึงจะมึงจะมึงจะแบบ
ใช่ครับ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 
อย่าอย่าไปเลียให้ใครมาช่วยนะอย่าไปเลียให้ใครมาช่วย
คุยได้เหรอไอ้กูเคยชนะแก๊งนี้แก๊งนั้น คนอื่นเขาก็คุยได้เว้ยไอ้เหี้ย
อ่ะพี่ชายพี่ชายผมขอผมขอคำเดียวนะพี่ชายพี่ชายลงน้ำไปทำไมพี่ชายหัวเขียวอ่ะ
ไอ้สัตว์คนอื่นเขาก็พูดได้เว้ยว่าเขาเคยชนะไอ้เหี้ยเขาก็พูดได้หมดแหละ
พี่ชายหัวเขียวลงน้ำทำไมผมถามแค่นี้เลยชายใจเย็นก่อนผมขอถามประโยคนี้ก่อน
ไอ้เหี้ย เบี่ยงไปเรื่อยเบี่ยงเปลี่ยนประเด็นไปเรื่อยไอ้เหี้ยก็แค่เคยเก่งไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ชายลงน้ำทำไมหัวเขียว พี่ชายใจเย็นพี่ชายพี่ชายพี่ชายฟังผมก่อน
คนเรามันแพ้กันได้เว้ยไอ้สัตว์แต่นี้แต่ตอนนี้คือมึงไม่กล้าไงไอ้เหี้ย
พี่ฟังผมก่อนพี่ฟังผมก่อนโอ้พี่ฟังผมก่อน
คือตอนนี้คือมึงไม่กล้าไงไอ้เหี้ย
พี่พี่พี่ฟังผมก่อนพี่พี่พี่
เออร้อน
ก็แค่เคย
พี่ใจเย็น
ร้อนร้อน
อ่ะก็แค่เคยมึงเคยฟังไหมก็แค่เคยไอ้เหี้ยเคยเก่งไอ้สัตว์
พี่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 ใจเย็นพี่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 ใจเย็น พี่ฟังผมก่อนพี่หัวเขียวลงน้ำทำไมเมื่อกี้เนี่ยพี่หัวเขียวลงน้ำทำไมเมื่อกี้เนี่ย
กากเอ้ยไอ้เหี้ยปัจจุบันก็ไม่กล้าไอ้เหี้ย เขาไม่คุยด้วยมึงก็ยังอยากคุยเนาะจริงๆมึงเสือกอะไรวะ
ไม่ผมอยากรู้ผมสงสัยผมขี้สงสัยมาก
ก็เขาไม่คุยกับมึงไงไอ้เหี้ย
ผมขี้สงสัยมากผมบอกแค่นี้เลย
เออกูก็ขี้สงสัยเหมือนกันทำไมมึงแค่เคยแล้วมึงแพร่มจังวะเนี่ยตอนปัจจุบันมึงไม่กล้าวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้ผมผมอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเขาลงน้ำทำไม
รอบรอบนี้เรียกใครมาดีว่า
<laughs>
รอบนี้เรียกแก๊งไหนดีว่า
บอกตัวเองก็เปล่าเลียเลียเลีย
<laughs>
เลียจัดไอ้เหี้ยเลียไปเรื่อยไอ้เหี้ยกูเลียใครไปเอาดิกูเลียใครวะไอ้
พูดอะไรเข้าตัวเองหมดเลย พูดที่อะไรเข้าตัวเองหมดเลย
รอบรอบรอบนี้จะเอาชื่อไหนคนไหนนามสกุลไหนมาเล่นว่า
สัตว์มีใครให้เลียวะไอ้สัตว์
เออไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวหรอกครับ
นามสกุลอะไรครับมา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 ก็ใครก็ได้หมดแหละครับมามึงไปเอามาเถอะ
ไม่ไม่กูบอกกูไม่ได้บอกมึงครับ
เหี้ยกูเล่นด้วยกันมาตั้งนานแล้วครับเลียใครครับกูเลียใครครับไอ้สัตว์
เดี๋ยวเรียกตัวนู้นมาเล่นเดี๋ยวเรียกตัวนี้มาเล่น
แหมตัวเองอะเลียเปล่าเลียไปเลียแก๊งไหนมาเปล่ารับคำรับคำสั่งเจ้านายมาเปล่าไอ้เหี้ย
สล็อตเดิมหมดครับ
ไม่แล้วเอาหรือเปล่าแล้วเอาหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยเล่นทุเรศกันไหนสัตว์รู้มืออะกูก็รู้เหมือนกันเลยพวกมึงไงเหี้ยรู้มือไงเหี้ย
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
เออ
รู้ว่าตั้งประเทศแล้วไอ้เหี้ยรู้มือไงสัตว์
จริงผม
ใช่เหรอ
เหี้ยแต่ทำเป็นพูดไอ้สัตว์
จริงครับผม
อ่ะถ้ามึงเก่งจริงทำไมมึงไม่กล้าวะกูถามคำเดียวเนี่ย
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
โอ้ไอ้เหี้ยก็ไม่เก่งไง
<laughs>
พี่ชายหัวเขียวพี่ลงน้ำทำไมพี่ครับ พี่ชาย
โคตรติ่มอะไอ้เหี้ยแก๊งเหี้ยนี่โคตร
พี่ชาย
แก๊งมึงมีสองคนเหรอ
ติ่มอะ
พี่พี่พี่ใจเย็นก่อนผมขอถามพี่หัวเขียวก่อนพี่ใจเย็นค่อยๆพูด
วะหรือไง ไม่มีไม่มีอะไรที่ไม่มีคนที่มันตัดสินใจได้เลยวะหรือมีแต่คนเออเออมึนๆเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่ชายพี่พี่ชายหัวเขียวพี่ลงน้ำไปทำไมอ่ะ พี่ชาย
แม่งโคตรติ่มอะไอ้เหี้ย
พี่ชาย พี่ร้อนใช่ไหม
โคตรเก่งเลยกับแก๊งนี่ไม่พอมึงโคตรเก่งเลยไอ้เหี้ยโคตรสุด
ไม่ไม่คือเอาตรงนะมึงมึงกล้าโพสต์
บอกตัวเอง
ยอดอะ
พี่
มึงกล้า
หรือเปล่า
พี่พี่พี่
โพสต์
วะบอกตัวเองหรือ
หัวทองพี่หัวทองใจเย็น
มึงกล้าโพสต์เล้า
ไม่
พี่หัวทองใจเย็น
เขาอ่ะแต่พอ
ไม่แล้วมึงเอา
ใจเย็นใจเย็น
แต่พอเขาจะเอามึง
ไหมแล้วมึงเอา
ใจเย็นพี่ชายใจเย็น
ไม่กล้าไอ้เหี้ย
หรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
ใจเย็นใจเย็นพี่ชาย
มึงเอาหรือเปล่าแต่
ไม่รู้ครับ
มึง
ไม่รู้
เห็นปะไอ้อะบอกก็บอกตัวเองไอ้เหี้ยพอพูดอะไรก็เข้าตัวเอง
กล้าโพสต์เล้าเขาอ่ะแต่พอเขาจะเอามึงไม่กล้าไอ้เหี้ยมึงมึงทำทำไมวะไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นพี่ชายใจเย็นขอขอน้องใจเย็นพี่ชาย
กูไม่มีใครใจร้อนหรอกไอ้เหี้ย
กูก็ไม่ได้ไปอะไรกับมึงนะแต่แบบ
ใจเย็นใจเย็น
มึงมาโพสต์ทวิตเองอะ
ใจเย็นเย็นพี่ชาย
มึงไม่ต้องสอนดิ
แก๊งมึงอะ
พี่พี่ชายใส่หมวกใจเย็นใจเย็น
มึงไม่ต้องสอนหรอกมึงสอนตัวเองเถอะไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ
พูดอยู่คำเดียวไม่รู้ครับไม่รู้ว่าใจเย็นครับใจเย็นครับผมไม่รู้อยู่แค่เนี้ยไอ้เหี้ยมึงเนี่ยมีคำพูดอยู่แค่เนี้ย
พี่ชายหัวเขียวลงน้ำทำไมครับ ก็ผมไม่รู
ถามว่าเอาไหมก็ไม่ต้อบก็ตอบแต่ไม่รู้ไม่รู้
พี่ชายพี่ชายหัวเขียวลงน้ำทำไมอ่ะ
ไปเถอะไปเถอะน้องคราวหน้าไปเลียใครไว้รอรอแบบรอรอเข้าแล้ว
เอาเงียบกิ๊บเลย ไม่ใช่นะ
โอ้
ไม่ใช่นะ
แบบน่าจะเลียไว้เรียบร้อยแล้วแหละ
ไม่เป็นไรเขาน่าจะอิจฉาเว้ย
แบบพี่ครับพี่ครับพี่ครับมาเล่นมา
อิจฉาอิจฉา
คือเอาตรงเลยว่ามันอิจฉาเราที่เรามีคน
เล่นให้หน่อยได้ไหมครับตอนเนี้ย
อิจฉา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 
เก่งๆกว่ามันน่ะไอ้เหี้ยที่เรา
มา
แต่รู้มือแต่รู้มือแต่
ทุกอย่างไงไอ้เหี้ย
รู้มือ
รู้มือแต่
เออ
รู้มือแต่รู้มือแต่รู้มือ
รู้มือแต่รู้มือ
กูก็รู้เหมือนกันครับไอ้เหี้ย
เด็กขี้อิจฉาเด็กขี้อิจฉาเว้ย
<laughs> รู้มือ
เด็กขี้อิจฉาอย่างนี้แหละพี่นม
เลียใครมาเล่นก็เหมือนเดิม
แล้วไงแล้วยังไงวะ
<laughs> ไม่แล้วจะเอาไหมล่ะแล้วจะเอาไหม
เลียใครกูเลียใครหรอกูเลียใครเอาไหนไหนไหนกูเลียใครกูเลียใครพูดหน่อยดิกูเลียใครกูเลียใคร
แล้วจะตีไหมแล้วจะตีไหม
พี่ชายพี่ชายหัวทองใจเย็น
รู้ตัวรู้
กูเลียใคร
พี่ชายผมขอร้องพี่ชาย
มือ
กูเลียใครเอาพูดหน่อยดิมึงรู้มึงรู้อะไรก็กูเลียใครอ่ะกู
พี่พี่ชายใจเย็น
รู้มือ
เลียใครอ่ะ
ก็แค่ก็แค่ถามว่า
รู้มือ
มึงรู้จักหรือเปล่ามึงรู้จักพวกกูหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่มึงจะรู้ไงกูเลียใคร
ตีไหมอ่ะก็ยังไม่ตอบเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยรู้จักกันก็ไม่รู้จักมึงมันรู้มือเหี้ยอะไรเลียใครเหี้ยอะไรมึงปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ไม่ถามว่าตีไหมอ่ะจะเอาหรือเปล่า
มึงไม่รู้จักพวกกูด้วยซ้ำไอ้สัตว์มาเลียเหี้ยอะไร
ใจเย็นพี่ชายใจเย็นก่อนพี่ชายใจเย็นก่อนพี่ชายพี่ชายใจเย็นก่อน
สภาพไอ้เหี้ย แน่ส่งตรงเจียงไม่ได้แล้วก็หนีไงไอ้เหี้ยตรงเจียงไม่ได้แล้วก็หนีกูไปถามข้อมูลกับแป๊บนึงไอ้เหี้ยเอ้ยกูเดามาผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยไอ้สัตว์
โอ้
รู้ดีนะพี่ชายแสนรู้แสนรู้จัด
ไม่
โอ้โหก็แน่นอนครับก็รู้มือพวกมึงอ่ะ
มึงอะตัวแสนรู้เลยมึงอะตัวแสน
แสนรู้พี่พี่ชายแสน
ไอ้เหี้ย
รู้เลย
รู้มากพี่ชายหัวทองแสนรู้มากเลย
มึงมึงอะตัวแสนรู้เลยเฮีย
เออมึงอะตัวเชื่องเลยไอ้เหี้ย
พี่พี่ชายอีกคนเหมือนกันนะพี่ชายก็แสนรู้นะพี่ชาย
มึงอะตัวเชื่องเลยไอ้สัตว์
ไม่ต้องอิจฉากัน
เออตัวเชื่องเลยไอตัวตัวตลาดล่าง
เล่นให้ผมวันนี้ได้ไหมครับมาช่วยผมหน่อย
พี่พี่ชายแสนรู้ทั้งสองเลยนะพี่ชายไม่ไม่ต้องอิจฉานะ
มาช่วยแก๊งซิปเปิลผมหน่อย
แต่แต่แต่คือที่รู้ว่ากูยืนเล้าพวกมึงเนี่ยเกือบชั่วโมงแล้วแต่มึงไม่กล้ากูเนี่ยที่กูยืนเล้าอยู่หรอกเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอใช่เหรอพี่ชายพี่ชายอันนี้พี่ชายเล้าพี่ชายพี่ชายเล้าแล้วเหรอพี่ชาย
คือมึงไม่กล้าไงไอ้เหี้ย
อันนี้พี่ชายเล้าได้ได้ได้เหรอ
อะไร
ได้แค่นี้เหรอ
เราอะไรก็กูมาถามว่าเล่นไหมกูกูมาถาม
อ๋อก็พี่ชายบอกพี่ชายเล้าเมื่อกี้เนี่ย ผมนึกว่ามันแบบมา
กูมาถามว่าเล่น
ครับมา
มาคุย
ไหมก็ตอบ
มาช่วยเล่น
ด้วยกัน
แต่ไม่รู้
ผมวันนี้หน่อยครับ
มาอยากอยากมา
แต่ไม่รู้
มาช่วยผมเล่นวันนี้หน่อยพี่ครับมาช่วยผมเล่นวันนี้
คุยอะไรด้วย
เออ
หน่อย
แสนรู้จังเลยอะแสนรู้นะ
พี่ครับเล่นวันนี้หน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอิจฉาอิจฉาไม่เป็นไรแสนรู้จัด
เด้งเข้าตัวเอง
เออนั่นแหละพูดอะไรเข้าตัวเองหมดอะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละ
เข้า
จริง
ตาม
ตัวเองนั่นแหละ
ครับ
นั้นแหละตามนั้นแหละ
พี่ชายหัวเขียวพี่ชายครับพี่ชายโดดน้ำมาทำไมเมื่อกี้นี้พี่ชายพูดหน่อยได้ไหม
อ่าเอาง่ายนะผมผมได้แล้วผมได้แล้วเดี๋ยวเจอกันละเดี๋ยวหลังรีเจอกันสภานะครับเดี๋ยวเจอกันเจอกัน
พี่ชายไม่อยากพูดแล้วเหรอพี่ชาย
เดี๋ยวเจอกันละ
เจอกันสภาเดี๋ยวเจอ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันสภาครับเดี๋ยวเจอกันครับ
กันครับผมต้องการแค่นี้แหละผมผมได้แล้วผมได้แล้วเดี๋ยวเจอกันสภาครับ
ครับครับ
เจอกันครับเจอกันครับเจอกันครับ
ครับครับครับ
ครับดูดูคำพูดตัวเองด้วยนะครับไอ้แก๊ง
มึงโดนกูแน่
คร
เลีย
ไอ้โซนักาก
บ
ครับครับครับ
เออ
เหี้ยกาก
พี่ชายหัวเขียวพี่ชายหัวเขียวไปไหนพี่ชายลงน้ำอยากเล่นน้ำอีกไหมครับ พี่ชายอยากเล่นน้ำอีกไหมครับพี่ชาย
เจอเจอกันหลังเลยนะครับไอ้แก๊งขี้จ๋าไอ้เหี้ย
เอาพี่ชายหนีผมเหรอ
ดูนะครับไอ้พวกไม่มีมารยาทเข้าไปเขาก็ยังเขายังจะตามไปคุยกับเขาไม่คุยด้วยก็ยังจะตามมาคุยเนี่ยมันเป็นอะไรวะน่ะ
เอาไม่ ไม่ตอนแรกผมจะไปตอนแรกผมจะไปก็ตามมาคุยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มึงก็ไปตีวัวมึงไปหลายรอบแล้วมึงไม่ไปล่ะ
ไม่รู้ตอนแรกผมจะไปผมก็เลยไม่ไปแล้ว
มึงรออะไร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 
ผมอยากคุยไง
เจอกันหลังลีนะไอ้แก๊งขี้จ๋าโอเคป่ะโอเคป่ะไอ้แก๊งขี้จ๋าไอ้เหี้ย
พี่ชายจะไปแล้วเหรอพี่ชายจะหนีผมไปแล้วเหรอพี่ชาย พี่ชายจะหนีผมไปแล้วเหรอ
ไอ้เด็กขี้ฉามัน
พี่พี่ครับวันนี้มาเล่นให้แก๊ง
พี่โอเขียวพี่
โอเคป่ะ
ผมหน่อยนะครับพี่ครับวันนี้
พี่โอเขียวครับพี่
โอเคโอเคไอ้เด็ก
มาเล่นให้แก๊งผมหน่อยนะครับ
พี่โอเขียวครับพี่ชายจะลงน้ำไปทำไมครับพี่
ไอ้เด็กขี้จ๋าไอ้เด็กขี้ฉาไม่ต้องพูด
ครับวันนี้มาเล่นให้
ชาย
เยอะนะ
แก๊งผมหน่อยนะครับพี่ครับ
ไม่ต้องพูดเยอะนะไอ้เด็กขี้ฉาไม่ต้องพูด
พี่ครับวันนี้มาเล่นให้แก๊ง
พี่ชาย
เยอะนะ
ผมหน่อยนะครับ
ลงน้ำไปทำไมเมื่อกี้พี่ชาย
ครับครับไอ้แก๊งขี้จ๋าไอ้เหี้ย
พี่โอเขียวพูดหน่อยครับ
เฮ้ยจกอาวุธให้กูจังเลยกูกลัวกลัว
พี่พี่โอเขียวครับพูดหน่อยครับ
โอ้ยอยากโดนว่ะ
เออควัก
ตอนแรกยังพูด
อยากโดนว่ะไอ้
แล้วควักแล้วควัก
อยู่เลยครับพี่ชาย
เหี้ยอยากโดนว่ะ
แล้ว เอ้ยอยากโดนด้วยเอาเอาเอาหน่อยเอาหน่อยแทงหน่อยแทงหน่อย
เอาหน่อยเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ
พี่พี่หัวทองใจเย็นพี่ชายพี่พี่หัวทองใจเย็นครับพี่หัวทอง
อยากโดนเว้ยอยากโดนเว้ย
พี่หัวทองใจเย็นพี่ชายพี่ชายพี่ชายใจเย็นพี่ชาย
โอ้ย อยากโดนนะอยากโดนจังเลย
พี่ต้นพี่ต้นพี่มีน้องด้วยเหรอพี่ต้น
พี่ครับวันพี่ครับวันวันนี้มา call ไฟให้แก๊งผมหน่อยนะครับ
พี่ต้นพี่มีน้องด้วยเหรอ
อื
พี่ครับวันนี้มามา
ม
call ไฟให้แก๊งผมหน่อยนะครับ
ไม่เอาไม่เอาทำตัวควักเนี่ยทำตัวควักเงี้ยเฮ้ยโอ้โหกูเท่
โอ้โหแบบ
พี่ครับวันนี้มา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 
กูเท่แล้วก็เก็บ
call ไฟให้ผมหน่อยนะครับ
กูเท่กูได้ช็อตเท่เท่เท่มากครับพี่ชายเท่เท่สุดๆครับ
ครับผม
มากเลยควักแล้วก็เก็บ
แก๊งผมไม่มีคน call ไฟครับรบกวนมา
ควักทำไม
call ให้ผมหน่อยนะครับ
ควักทำไมเนี่ย
อืมอืม
เฮ้ยเอาเอาต่อยเพื่อนผมทำไมเนี่ยเอา
ไม่เป็นไรนะแกเนกี้จ๋าไม่เป็นไรนะ
พี่ชายต่อยทำไมอ่ะ
โทษโทษครับโทษโทษครับโทษโทษโทษขอโทษ
เอาต่อยเหรออุ้ยน้องเจ็บไหมน้องน้องเจ็บไหมน้องเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหม
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ น่าจะเจ็บนะน่าจะเจ็บนะลงน้ำก็เจ็บ
โอ้เจ็บนั้นอือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันแล้วเดี๋ยวพาผมได้แล้วผมได้แล้วเจอกันเจอกันครับเจอ
ไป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 
ครับได้ได้แล้วครับโอเค
กันครับเจอกัน
ได้
ได้ครับ
ครับ
ครับได้ครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอเคครับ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 
ไปได้ครับแกงกี้จ๋าครับผม ครับผม
ครับฝากบอกหัวแก๊งด้วยครับเลิกซื้อนะครับ
ครับผม
เสียงหมากำลาม
พี่ชายหัวเขียวพี่ชายหัวเขียวพี่ชายตอบผมก่อนได้ไหมพี่เล่นน้ำทำไมพี่ชาย พี่ชาย
ฝากบอกหัวแก๊งเลิกเลิกเลิกซื้อด้วยนะครับ
พี่ชายพี่ชายตอบผมก่อนพี่ชาย
โหแสนรู้จังเลยเนี่ย
พี่ชาย พี่ชายฮัลโหล
อ่าเดี๋ยวกูยืนฟังอ่าอย่าพูดอะไรอย่าพูดอะไรฟังฟังฟังพูดอะไร
ไม่ผมถามพี่ชายว่าพี่ชายหัวเขียวลงน้ำทำไม พี่ชายหัวเขียวฮัลโหล ฮัลโหล โอ้สงสัยเขาไม่กล้าคุยสงสัยเขาไม่กล้าคุย
เสียเวลาอ่ะ
ฮัลโหลพี่ชายหัวเขียว พี่จะหนีผมจริงดิ
เออมึงไปเตรียมตัวเถอะหลังรีมึงไปเตรียมตัวรอเถอะมึงเลิกแพร่มเถอะไป
พี่ชายพี่จะหนีผมจริงดิพี่ชาย
สภาสภาหาผมหน่อยได้ไหมสภา
พี่ชายพี่จะหนีผมจริงดิพี่ชายพี่ชายหัวเขียว
เออไปน้องไปไปไปเราได้เราได้เราได้สิ่งที่ต้องการแล้วน้องไปเราได้สิ่งที่ต้องการแล้วไปเถอะ
พี่ชายหัวเขียวพี่ไปไหนอ่ะ พี่ไม่ตอบผมเหรอพี่จะหนีผมเหรอ
ไม่เขานี่อยู่แล้วหัวแก๊งเขาซื้อบ่อยเขารีบไปซื้อเขารีบไปซื้อ
พี่เขาหนีเขาหนีผมทำไมวะพี่เขาหนีผมทำไมวะพี่
ซื้ออะไรอันนี้หัวแก๊งกูซื้ออะไรหัวแก๊งกูซื้ออะไร
พี่ชายใจเย็นพี่ชายอย่าร้อนใจเย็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 นพี่ชายค่อยๆพูดค่อยๆพูด
พูดอะไรอันนี้พูดอะไรซื้ออะไรซื้ออะไรซื้ออะไร ซื้ออะไร หัวแก๊งกูซื้ออะไรไอ้เหี้ยเขาบอกว่าพี่ซื้ออะพี่เอสเขาบอกว่าพี่ซื้อก็ซื้ออะไรวะเขาพูดอย่างเงี้ยพี่ซื้ออะซื้ออะไรอะ
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด เฮ้ยมันมันตรงค่อยๆพูดพี่มันตรงใจเย็นพี่ชายมันก็ตรงนั่นแหละจริงๆอ่ะ
ยอมรับความจริงไม่ได้
ใช่นะพี่ชายหัวเขียวไม่พูดอ่ะ
รวมตัวมาก็โดนตบทีแหละไอ้แกงเฮียนะ
พี่ชายพูดหน่อยพี่ชายหัวเขียวไม่กล้าพูดเหรอครับพี่ชาย
จริงครับจริงครับเป็น
พูดหน่อยครับพี่ชายตอนแรกยังพูดอยู่เลยนี่
เดี๋ยวก็ไปซื้อมาอีก
แม่งไม่กล้าพูด หนีแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอเสกขึ้นมาเดี๋ย
อ้าว หนีแล้วหนีแล้ว
ฮะ
อ้อยร้อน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 เอ้ยทำไมเย็นอากาศเย็นจังเว้ยตรงนี้เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
หนีแล้ว
จริงครับ
แต่พี่หัวเขียวพี่หัวเขียวร้อนนะพี่เขียวลงน้ำอ่ะพี่เขียวร้อนนะ
เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอ่ะ
ฝาก ด้วยพี่หัวเขียวด้วยนะครับ
ไม่หนีแล้วเหรอพี่ชาย
เปิดกันเลยครับพี่ชายเปิดกันเลยครับ
ใจเย็นก่อนพี่ชายผมไม่รู้เลยเนี่ยอะไรเนี่ย พี่หัวเขียวพี่หัวเขียวจะไปจริงเหรอ
อันนี้เลียแล้วอันนี้เลียเดี๋ยวเดี๋ยวก็เลียเดี๋ยวไปเลียไปกูให้เวลาไปเลียไปกูให้เวลาไปเลียไปเลียไปไปเลียไป
จะไป จะไปจริงเหรอพี่ชายจะไปจริงเหรอพี่ชาย
มึงไปเลียเถอะไปเลียเถอะกูให้เวลาไปเลียไปไปไป
พี่ชายจะไปจริงเหรออย่าทิ้งผมนะ พี่ชายอย่าทิ้งผมพี่ชายหัวเขียวไปเล่นน้ำด้วยกัน พี่ชายเล่นน้ำด้วยกันก่อน
อย่าอย่าลืมซื้อนะครับอย่าลืมซื้อนะครับ
นี่ซื้ออะไรครับซื้ออะไรหรอครับซื้ออะไรหรอครับ
พี่หัวเขียวพี่หัวเขียวไปเล่นน้ำด้วยกันก่อน
ซื้ออะไรเหรอครับซื้ออะไรหรอเอาพูดสิซื้ออะไรเอารอฟังอยู่ซื้ออะไร ไอ้เล็กแกงนี้เป็นอะไรว่ากล้าพูดแต่ไม่กล้าพูดแต่ไม่กล้าพูดเต็มๆซื้ออะไรอ่ะ
ไม่ผมผมไม่ผมขอถามพี่หัวเขียวเลยกล้าพูดหรือเปล่าพี่ผมขอถามเลยพี่หัวเขียวยังไม่พูดกับผมเลย
ซื้ออะไรซื้ออะไร ก็พูดดิซื้ออะไรเอาซื้ออะไรกูซื้ออะไรกูซื้ออะไรพูดสิพูดสิซื้ออะไร
ไม่พี่หัวเขียวยังไม่พูดกับผมเลย
ซื้ออะไรซื้ออะไรพูดสิซื้ออะไรเอ้ามึงไม่พูดอ่ะ ทำไมรู้มึงไม่ถ้าถ้าถ้ารู้ทำไมไม่ไปไม่ไปอันนี้วะไม่ไปทำเรื่องเลยอ่ะ
ไม่ พี่หัวเขียวยังไม่พูดเลยครับพี่หัวเขียวยังไม่พูดเลยครับ
ไปดิไปดิถ้ามึงรู้จริงมึงก็ไปทำเรื่องให้มันจบเดี๋ยวถ้าซื้ออ่ะไปดิซื้ออะไรอ่ะ
ร้อนร้อนเขาอุ้ยใจเย็นๆพี่ชายใจเย็นๆใจเย็น
ไปสิ ไปสิเอ้า
เย็นเย็นพี่ชาย เย็นเย็นพี่ชาย พี่ชายจะไปจริงเหรอพี่ชายพี่ชายหัวเขียว
บอกว่าเราซื้อซื้ออะไรทำไมเขาทำไมมีแต่ปากวะไม่เห็น
ไปซื้อเลยครับ
พี่ชายแต่ไปพี่ชายหัวเขียวไปเล่นน้ำก่อนพี่ชายโอ้ไปแล้วหนีแล้ว อะไรวะเนี่ย ละครเฉยๆครับเมื่อกี้ครับขอโทษครับขอโทษครับท่านผู้ชม
หนังสนุกมากครับ
สนุกแล้ว